สวัสดีครับมื้อนี้ครูลูนลุยสวนนะครับ มา เบิ่งพี่น้องเฮานะครับ พี่น้องเฮามารับหญ้ามาเอาหญ้าไปเป็นพันธุ์นะครับ ไปปลูกไปหยัง สำหรับผู้ที่มีงัวมีควายนะครับ มาเอาหญ้าไปปลูก ครูลูนแจกหญ้า หวานอิสราเอลนะครับ แจกให้ไปปลูก เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับหญ้าหวานอิสราเอลนี่กำลังยาวนะครับยาวเต็มที่ มื้อนี้ FC มาเอาหญ้า 5-6 คนนะครับ แต่ว่าเพิ่นมา กำลังมาตัดอยู่นี่ นะครับกำลังถากกำลังอันนี้มื้อนี้ก็ลมดีดีพี่น้องลมพัดวีวี อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา บรรยากาศอยู่ทุ่งนาเฮาก็เป็นจั่งซี้แหละครับ ยามแล้งมีแต่ความแห้งแล้ง อยู่นาไร่นี่ผมเคยปลูกหญ้านะครับ ปีที่แล้วก็ถมขึ้น 80 รถ <laughs> ถมดิน แล้วก็เลยปลูกหญ้านะครับปลูกหญ้าเลี้ยงงัว ตอนนี้ก็ยาวเต็มที่นะครับสำหรับผู้ที่อยากได้มาเป็น หญ้าต้นพันธุ์นะครับอย่างจั่งซี้นะครับ เพิ่นก็มาตัดเอา ตัดไปปลูกเอานะครับ ขยายง่ายนะครับหญ้าหวานอิสราเอลปลูกง่าย ตัดปลูกคืออ้อยนี่แหละครับ เสียบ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 ไปเรื่อยๆ แต่ว่าช่วงหน้าแล้งนี่ขึ้นดีนะครับ ขึ้นเร็วรดน้ำในจักหน่อย ครับสำหรับผู้ที่สนใจในช่วงนี้นะครับ ก็ถือว่ายังทันอยู่นะครับ ยังทันเวลาอยู่นะครับ มาเอาได้เลยนะครับ ยังทันเวลาแล้วก็ถึงต้นพันธุ์ก็ยังเหลือหลายอยู่ครับ ยังเหลือหลายอยู่พอได้ปลูกอยู่ ครับนอกจากไอ้หญ้าหวานอิสราเอลแล้วนะครับครูลูนลุยสวนก็ยังมี หญ้ามูลาโต้นะครับมูลาโต้นี่ก็มีแต่ไม่เยอะนะครับ แต่ก็พอ แบ่งไปปลูกได้นะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะก็มารับเองเลยนะครับ ที่สวนนะครับ ครูลูนลุยสวนนะครับ มารับเองเลยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ครูลูนลุยสวนก็ได้มา แนะนำพันธุ์หญ้าหวานกับหญ้ามูลาโต้นะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามนะครับ FC ท่านใดสนใจก็ โทรมานะครับ โทรมาก่อนก็ได้ หรือแวะมาเยี่ยมที่สวนครูลูนลุยสวนเลยก็ได้นะครับ ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสวัสดีครับ